ว่าแต่มองจากฟอร์มนะครับที่ไม่แพ้ใครมาหลายเกมก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไร กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena เช็คก่อนเกม เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอเลือกคู่เด็ดๆมานำเสนอทุกๆท่านดีกว่าก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับถ้าเกิดอ่านออกเสียงผิดพลาดประการใดทางทีมงานต้องขอประทานอภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟเลกแรก เรามาเริ่มต้นที่คู่แรกนะครับในเวลาตีสอง กลาสโกว์เรนเจอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของ พี เอส วี ไอโอเฟน สภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับเราเริ่มกันที่เจ้าบ้านจากกลาสโกว์เรนเจอร์กันก่อน เรนเจอร์นะครับผ่านเซอร์เวตเข้ามาแบบหวุดหวิด โดยประตูรวมสามประตูต่อสองส่วนความพร้อมนะครับได้ตัวโคเซ่ซิฟูเอนเตสกองกลางชาวสเปนิชฟิตกลับมาเล่น เก้าสิบ นาทีเกมลีกในสุดสัปดาห์จึงน่าจะพร้อมออกสตาร์ทโดยจะประสานงานกับท็อดแคนเวลและไลอันแจ็คส่วนที่ยังวืดก็คือเบนเดวิดลิดดาวยินมาสและสตีฟเดวิดที่ควงแขนเดี้ยงขณะที่สามแดนหน้านะครับจะส่งอับดัลล่าซิมมาดานิโลและซีริสเดสเซอร์ลงลาดตะข่าย ทางด้านทีมเยือนอย่าง พี เอส วี ไอโอเฟน นะครับผ่านสตอร์มกาสเข้ามาแบบไม่ยากเย็นนะครับด้วยประตูรวมเจ็ดประตูต่อสองอีกทั้งจะได้เมาโลจูเนียร์ที่พ้นแบนแต่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บจึงต้องรอโอกาสลงสนามไปก่อน ส่วนพาทริกฟานอันโฮลก็เดี่ยงจนโดนเปลี่ยนออกเกมลีกล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคาดว่าจะขยับซูลันดี้แซมโบจากแบ็คขวามาประจำการที่แบ็คซ้าย รวมถึงต้องเช็คฟิตอาโนแลง ที่บาดเจ็บจากเกมเดียวกันนอกนั้นพร้อมลบหน้าเป้าเตรียมส่งลุคเดยองในวัย สามสิบสอง ปีลงลาดตะข่ายขนาบข้างด้วยยอฟแวเทนเซนกับโยฮันบากาโยโกตามแผนประจำ สี่ สาม สาม ฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับ ผลงานล่าสุดของเรนเจอร์ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบเอ็ด ประตูและเสีย หก ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุด ส่วน พี เอส วี ไอโอเฟน นะครับโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมยังไม่แพ้ใคร โดยชนะ หก นัดยิงได้ สิบหก ประตูและเสียเพียง สี่ ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุด ฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านนะครับผลงานในบ้านล่าสุดของเรนเจอร์ในบ้านยังแกร่งนะครับชนะ สี่ แพ้เพียง หนึ่ง ยิงได้ สิบเอ็ด ประตูและเสีย หก ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุด ทางฝั่งทีมเยือนอย่าง พี เอส วี ไอโอเฟน นะครับเกมเยือนยังคงแข็งแกร่งยังไม่แพ้ใครชนะ ห้า นัดยิงได้ สิบเอ็ด ประตูและเสียเพียง สี่ ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุด เรนเจอร์นะครับเอาชนะมา สาม จาก สี่ เกมหลังสุดนะครับแต่ก็ผ่านคู่แข่งมาตรฐานสกอตติชพรีเมียร์ลีกส่วนในศึก ยู ซี แอล นะครับรอบที่แล้วก็หืดจับกว่าจะชนะผิดกับ พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับที่ฟาดชัยมาแล้ว แปด นัดรวด แถมกดไป สิบสอง เม็ดตลอด สี่ แมตช์ล่าสุดและเข้าวินนอกรังตลอด สองทริปล่าสุดกดไป หก เม็ดนอกจากนั้นนะครับ สอง ครั้งหลังที่อาคันตุกะมาเยือนสังเวียนแห่งนี้ก็ไม่เคยพ่ายกลับออกมาดังนั้นนะครับภาพรวม พี เอส วี ไอโอเฟน น่าจะเข้าตามากกว่าจบ เก้าสิบ นาทีนะครับ พี เอส วี ไอโอเฟน เอาชนะไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับในเวลาตีสองเช่นกันลาคอฟเชสโตฮาวาเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคเปนเฮเกน เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มต้นจากเจ้าบ้านอย่างลาคอฟเชสโตฮาวาเอาชนะอาริสลิมาซอฟด้วยประตูรวม สามประตูต่อหนึ่งแต่ความพร้อมก่อนเกมเพย์ออฟ ยังไม่สามารถใช้งานของอาเดียน กาลิสกีไวคามิล เปสกาและไอวี่โลเปสที่บาดเจ็บต่อเนื่องนอกนั้นพร้อมลงสนามด้านการจัดทัพนะครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง กองหน้าตัวเป้านะครับจะใช้บริการของลูคัส สโวลินสกี้ โดยมีบาตอฟโนวักกับดาวิด ดาซานทำเกมลุกอยู่ข้างหลังทางด้านทีมเยือนอย่างโคเปนเฮเกนนะครับโคเปนเฮเกนนะครับผ่านเข้ามาแบบระทึกโดยต้องยื้อจนถึงช่วงดวลจุดโทษส่วนความพร้อมนะครับคงเหลือแข้งเดี้ยงหน้าเดิมๆอย่างอันเดรียส ออเนลิอุส วิกเตอร์ เคลสัน และดาวิด โคโชลาวาแต่มองจากฟอร์มนะครับที่ไม่แพ้ใครมาหลายเกมก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรและน่าจะส่งแกนหลักหน้าเดิมลงประเดิมสนามลงประสานงานในระบบ สี่ สาม สาม พร้อมกับวางจอร์แดน ลาสัน โมฮัมเหม็ด เยลยูนูซีและเอเลียส อาชูลี ฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ ผลงานล่าสุดของลาคอฟเชสโตฮาวาชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ เก้า ประตูและเสีย หก ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุดส่วนโคเปนเฮเกนนะครับยังไม่แพ้ใครโดยชนะ สี่ เสมอ สอง ยิงได้ถึง สิบห้า ประตูและเสียเพียง ห้า ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุดฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านนะครับผลงานในบ้านล่าสุดของลาคอฟเชสโตฮาวา ในบ้านยังแข็งแกร่งนะครับยังไม่แพ้ใครชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยิงได้ถึง สิบสอง ประตูและเสีย ห้า ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุดทางฝั่งทีมเยือนอย่างโคเปนเฮเกนนะครับทีมเยือนเกมเยือนยังคงแข็งแกร่ง ยังไม่แพ้ใครชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยิงได้ สิบ ประตูและเสียเพียง สี่ ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุดลาคอฟนะครับอาจเหนือกว่าเพราะเล่นในบ้านแต่ช่วงนี้โคเปนเฮเกนก็มั่นใจกับสถิติไร้พ่าย สิบหก นัดติดทุกรายการและชนะถึง สิบสี่ และยังไม่แพ้นอกบ้านต่อเนื่องมา เก้า นัดเพราะฉะนั้นนะครับมาเยือนทีมระดับกลางของโปแลนด์ ต้องบอกว่ามีลุ้น ประกอบกับเจ้าถิ่น แทบไม่เคยเจอของแข็งในยุโรปมาก่อน หากเจอความเขี้ยวของอาคันตุกะที่เคยผ่านยอดทีมต่างๆมาแล้ว ก็อาจจะเพียงพล้ำเอาได้ ดังนั้นวัดจากภาพรวมเชื่อว่าโคเปนเฮเกน มีประสบการณ์เยอะกว่า จบ เก้าสิบ นาทีนะครับ โคเปนเฮเกนเอาชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง สรุปช่วงสุดท้ายนะครับ ทีมเด็ดๆที่ผมจะเลือกให้ในคลิปนี้ก็คือ พี เอส วี ไอโอเฟน โคเปนเฮเกน พี เอส วี ไอโอเฟน โคเปนเฮเกน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ในคลิปต่อไปจะเป็นคู่ไหน รายการแข่งขันถ้วยอะไร อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ